ครับพีที่สองก็มีคลิปมันหลุดไปนะครับผม เออเราจะคาบขวานนะ จอม จอม ขี่ครบยัง มีดาบ จะเอาเป็น หมวกก่อนครับหมวกนี้เราจะเป็นดาบ ดาบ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  ยัง ก็อันนี้ก็ จมนะครับ พวกนี้ครับเราจะใส่ชุดโกะ นี่นี่นี่ ครับเท่ไหมครับ ถือเพชร คุณตาไปไหนครับอยากให้ผมตีเหรอครับ
เฮ้ยมันต้องตีอัพตัวนึงก็ได้
อ่าใช้มือตีก็แล้วกันเนาะ อ้าว
อย่างเลื่อนมันหมอ
คุณกากเกินครับ
มันต้องโกงเจ้าของเซิร์ฟเท่านั้นนะ
เออเดี๋ยวผมไปหาที่สร้างบ้านก่อนเนาะมีแต่ไม้ขาวอะคุณตาครับตามมาครับ
ใจเย็น
เดี๋ยวสิครับ
จะไปแบบนินจา
เดี๋ยวมันจะดึกเหมือนตอนนั้นเลยครับที่เราอัพคลิปนะครับ โอ้นั่นไงต้นไม้
เออ
งูจังคุณตามอ่ะ
เนี่ยก็มึงหลวงนี่
ครับผมรัวครับอุ้ยเจอฟักทองครับ เจอวัวด้วยโอ้โชคดีมากครับ โอ้ฟักทองมีอัน หนึ่งอันเอง ที่ไม้ดอก นี่ครับ ไม้ ที่คุณไม้คุณตาหายไปไหนแล้ววะเนี่ย
เฮ้ย
คุณตามหลงอีกแล้วเหรอ ฮะ
ไม่ได้ลงเฮ้ย
เอาคุณตามออกเข้ามาครับ ออกเข้ามาครับมันติดบั๊กนะครับคุณตาขออภัยด้วยครับ
บักเหี้ยเลย
เราสร้างบ้านแบบเป็นถ้ำก่อนนะครับถ้าไม่ทันนะครับ หาอีกละ
กูเข้ามันก็อย่างเงี้ย
อ้าว ใช่ครับ ได้ไหมครับ
เออ
เรียบมา
มึงไปทางไหน
ตัดไม้สร้างบ้านกันนะครับ
มึงไปทางไหน
เอา ทางข้ามสิครับจะไปทางไหนโอ้โห
อ๋อ
เจอไหมครับเนี่ย
ก็นึกว่าทางเหมืองไง
โอ้เห็นไหมครับโอ้โง่จริงครับเอาทำไมไม่ครับชุดกบเพกอะ
ไม่ได้ข้ามหรอก
อ่ะกล่องครับ
เออ
เออสติ๊ก สติ๊กแป๊บหนึ่ง อ่ะเก็บดิ โง่จัง
ใจเย็น
โง่ โง่จังบอกให้ว่าโง่
มึงหลวง มึงหลวงหลวงหลวง
โง่โง่ นี่คลิปที่สองครับยังไม่ได้สร้างบ้านเลยไปเกือบจะจบละ อ่ะ เลิกกันนะครับ